ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crypto Rock นะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเกมDice Kingdom นะครับ ก็จะหลังจากที่ผมเล่นนะครับมา หลาย รอบละนะครับปะทะฝีมือมาก็หลายคนนะครับ ก็ได้ประสบการณ์มากขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้เคดำนะครับเพื่อนๆ มันจะมีเหรียญเนาะเพื่อนๆ เรียกเคดำกับเคทองนะครับ ข้างบนนะเพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัวเคดำตอนนี้ผมมี 125 เหรียญนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยความจริงขึ้นถึง 200 เลยนะครับ ก็ได้จากการที่เข้าไปแข่งขันตรงเนี้ยในโหมดพวกนี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเข้าโหมด 50 ได้ด้วยนะครับ แต่วันเนี้ยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เขากำลังปรับ balance นะครับ ซึ่งตอนนี้เปิดให้กับสายฟรีเนี่ยเข้าได้แค่โหมด 10 กับ 20K ดำนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นค่าในการที่ใช้ในการ เรียกพนันได้ไหมนะครับ ในการ bet แล้วกันนะฮะ ในการแบบ ลงนะว่าถ้าชนะเนี่ยจะได้เท่านี้จะต้องเสีย ถ้าชนะจะได้ 30 เสียเนี่ยน่าจะเสีย 20 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเค ก็คือเป็นปริมาณแหละที่ใช้ในการพนันอย่างนั้นแล้วกันเนาะนะครับ ว่าจะลองเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับสายฟรีตอนนี้เขาให้แค่ 10 กับ 20 เท่านั้นนะยังไม่ 50 เขาไม่ปล่อยละเมื่อวานนี้ผมยังเล่นได้อยู่เลยนะครับ นี่ ซึ่งตอนนี้ผมเล่นไปทั้งหมด 4 ตาเนาะเพื่อนๆ ผมก็ชนะมา จำไม่ได้ว่ามีแพ้ไหมอ่ะ เหมือนมีจะชนะตลอดเลยนะครับ4ตาก็ได้มาตาละ 30 เหรียญเนาะเพื่อนๆก็ 4 3 12 นะครับ เมื่อวานนี้ผมพอดีมีค้างอยู่เหลือ 5 เหรียญนะครับ ก็เล่นต่อไม่ได้นะเพื่อน 5 เหรียญมันลงเกมไม่ได้เลย คือเพื่อนต้องมีเหรียญอย่างน้อยเนี่ย 10 หรือ 20 ขึ้นไปเนาะจากฉากเมื่อกี้ไอ้ pop-up เมื่อกี้ที่ผมเปิดขึ้นมานะครับ ถ้าเพื่อนเหลือเหรียญน้อยนะครับ ผมก็ไปถามใน Discord เนาะบอกเอ้ยถ้าผมเหลือเหรียญ5เงี้ย ผมต้องทำยังไงถ้าผมอยากเล่นอีกนะครับ ก็มีเพื่อนมาตอบว่าก็ต้องรอเป็นวัน พรุ่งนี้นะครับ ถึงจะเล่นได้ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเพื่อนๆเนี่ยไปเปลี่ยนให้ ไปซื้อเหรียญเคทองนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเหรียญเคดำ นะครับ ซื้อเหรียญเคทองมาเป็นเคดำนะครับ แล้วก็ถึงจะมา เล่นได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับว่าแล้วสายฟรีสามารถหาเงินเนาะ ได้แค่ไหนจากเงินสมมติผมมี 125 นะครับผมกดให้ดูนะครับ125 ก็จะ convert ได้เป็นเคทองจำนวน 37.5 เนาะเพื่อนๆ โดยที่เสียค่าฟรี 25 นะ จากก็คือเขาหักจาก 125 เนี่ย เหมือนกับเอาเงิน 100 เคดำเนาะเหรียญเคดำเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเหรียญเคทองให้ผมได้ 37.5 นะครับ ก็เสียค่าฟรีเยอะพอสมควรนะครับ ยกเว้นว่าถ้าท่านมีตัว Dicer เนาะอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ จะเป็น full withdrawal เลยนะครับ นะครับแล้วก็จะมีการ cool down ครับก็คือว่าหลังจากที่เพื่อนๆถอนไป1ครั้งเนี่ยเพื่อนๆจะต้องรออีก5วันถึงถอนอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆมีตัว Dicer อย่างน้อยหนึ่งตัว Dicer เนี่ยก็คือตัวที่เพื่อนๆซื้อจาก กล่อง กาชาปองนั่นแหละนะฮะตอนนี้เขาขายตัวละ30นะครับครับ30ครับนะฮะจะได้1ตัวนะครับ ก็ยิ่งเพื่อนๆมีมากเวลาในการ cool down ก็จะลดลงนะครับก็จะประหยัดเวลาเพื่อนๆสามารถถอนได้บ่อยขึ้นถี่ขึ้นนั่นเองนะฮะครับ ก็เป็นข้อดีเนาะแต่ตัวหนึ่งก็แพงนะเพื่อนๆ30ครับตอนนี้ก็ตกอยู่ตัวละ 3,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ ครับหนึ่งก็120นะครับ โอเคก็ ผมเล่นไป4ตาได้มา 37.5 นะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูเนาะว่า 37.5 K ทองเนี่ยนะครับมันคือเงินราคาเท่าไหร่นะครับจากการเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงของผมนะฮะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเปิด ไปที่ megaland.io เนาะเพื่อนๆ megaland.io ก็เนี่ยผมเตรียมไว้ให้ละก็คือ 37.5 นะครับ K ทองนะครับสามารถเปลี่ยนเป็น K ครับได้ที่ 0.15 ครับนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้ 0.15 ครับเท่ากับเท่าไหร่นะครับผมก็เตรียมเครื่องคิดเลขไว้เรียบร้อยนะครับลองมา convert ผมคำนวณอยู่ที่ ครับหนึ่งอยู่ที่120แล้วกันนะเพื่อนๆผมก็เอา120คูณ 0.15 นะครับก็จะได้ออกมาที่18 บาทนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ครึ่งชั่วโมงผมหาเงินได้ประมาณ18 บาทเนาะนะครับแต่ถ้าเล่นทั้งวันนะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะชนะตลอดด้วยหรือเปล่านี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะต้องเล่นให้เก่งๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยความจริงเพื่อนๆหาเงินได้เยอะนะถ้าเพื่อนๆเล่นทั้งวันอะแต่เพื่อนๆว่างขนาดนั้นไหมอะนะครับสำหรับผมเองก็ น่าจะไม่ว่างขนาดนั้นนะครับแต่ก็จะมาลองเป็นสายฟรีให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพแหละว่าเฮ้ยเรามาช่วงต้นน้ำเกมเพิ่งเปิดไม่กี่วันเองเพื่อนๆ 2-3 วันเองอะนะครับเรายังสามารถหาเงินได้นะครับหลังจากนี้ถ้าเพื่อนๆชอบเพื่อนๆชอบเพื่อนๆอยากจะลงทุนนะครับเขาบอกว่าถ้าลงทุนเนี่ยนะครับ น่าจะหาได้อย่างต่ำเนี่ยวันละ 1-2 ครับนะฮะซึ่งก็มันก็จะหมายความว่า ตัว Dicer ที่เพื่อนๆซื้อมาเนาะอยู่ที่ 30 ครับเนี่ยเพื่อนๆจะคืนทุนได้ภายใน1เดือนนะครับหรือ ถ้าไวสุดๆเลยก็2อาทิตย์ก็คืนทุนแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับโอเคแต่ผมคงจะลองเล่นเป็นสายฟรีก่อนเพราะว่า จะดูตัวเองก่อนแหละว่า1คือเราจะอยู่กับเกมได้นานไหมนะครับแต่เท่าที่เล่นดู ก็สนุกนะเพื่อนๆยิ่งเล่นมันเหมือนยิ่งเสพติดอะ <laughs> นะครับมันเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะเดินวนอยู่แต่ว่าเขามีหลายโหมดนะความจริงเขามีหลายโหมดนะฮะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นโหมด แบบแข่งกันก็จะมีโหมด PVP มีโหมดแบบบันไดงูมีโหมดอะไรเยอะเลยนะครับ โอเค เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเนี่ยเมนู Dice Kingdom เนี่ยเขาทำมาเฉพาะเลยนะครับสำหรับ เกมเลยอ่ะ มันทำให้ยิ่งดูดีอ่ะเนี่ยเพื่อนๆดูสิพอกดเข้าไปปุ๊บ โอ้โห เนี่ยมี Official Store มี My Inventory มี Market มี Capsule มี Item มี Overview นะ Soon แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มานะเพื่อนๆเขาบอกว่า ในไม่ช้าเดี๋ยวเขาจะมานะครับ แน่นอนนะครับ ก็น่าสนใจมากๆ เพราะว่า Megaland เหมือนกับอะไรอะเรียกว่าทำขึ้นมาให้เฉพาะเลยอะดูดีกว่า Morning Moon อีกเนาะ <laughs> แบบเหมือนมีหน้าเพจเฉพาะเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่สำหรับตัวกาชาปองนะครับเนี่ยกล่องสุ่มตัวเนี้ยก็ขายอยู่ที่ 275 DK เนาะ DK Token ตัวเหรียญ D เนาะถ้าเพื่อนๆเมื่อกี้ดูในเกมจะเห็นอยู่นะครับ เนี่ยก็ตัว Bitkub NFT ก็ขายนะครับ ขายอยู่ที่30 คัพเนาะเพื่อนๆนะฮะก็น่ารักดีนะครับตัว ก็เขาขายทั้งหมด 7,200 ตัวเนาะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังเหลืออยู่ 5,400 ก็แปลว่าคนยังซื้อไม่ค่อยเยอะขายอยู่ไปได้ประมาณ 1,800 ตัวนะครับ เดี๋ยวมันรอมันเหลือสัก 2,000 3,000 ตัวอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมอาจจะค่อยมาซื้อแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่รู้ซื้อทันไหมนะฮะตอนช่วงนั้นอาจจะแบบช่วงพีคแล้วเอ้ยเกมมันเริ่มไปได้ดีอย่างเงี้ยคนแบบ ไหลลงไหลลงไหลลงอะไรเงี้ยอาจจะหมดไวอะไรเงี้ยนะครับ ใครกลัวมันจะหมดก็มาซื้อก่อนก็ได้นะครับ ครับถ้ามีเงิน ครับเล่นแล้วชอบก็มาซื้ออ่ะเพื่อนๆนะครับ หรือจะลองเป็นสายฟรีดูก่อนก็ได้แบบผมนะฮะยังไม่รีบไม่ร้อนนะครับ ของยังดูแล้วน่าจะเหลือยังไม่หมดง่ายๆนะครับ เป็นเจนศูนย์นะเพื่อนๆ แต่ละตัวมันจะมีความสามารถพิเศษของมันนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ากดคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ความสามารถพิเศษของแต่ละตัวนะครับเจนศูนย์นะครับ มีจำกัดกล่องด้วยนะว่า 20 กล่องต่อผู้ใช้งานนะครับ ก็ แหม 2-3 กล่องก็ เยอะแล้วเนาะความจริง <laughs> นะครับ แต่มันสามารถเอามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลารวมร่างอ่ะเพื่อนๆมันจะมีศัพท์เนาะ เหมือนดราก้อนบอลอ่ะเวลา จะรวมร่างกันอะไรเงี้ย จากไดเซอร์2ตัวกลายเป็นไดเซอร์ตัวเดียวรวมร่างกันมันจะแบบมีความสามารถพิเศษมากขึ้นนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวเกมกันเนาะเพื่อนๆนะครับ นะครับก็จะเดี๋ยวมีโหมดมี quest มี ranking นะฮะอันนี้ก็ผมอยู่ที่อันดับ 2,882 โอ้เลขสวยเนาะนะครับ จากคะแนน 1,105 point นะครับแล้วก็มี quest นี่เฉพาะคนที่มีตัวไดเซอร์เนาะเพื่อนๆก็คือคนที่ไปซื้อกล่องสุ่มมานั่นแหละนะครับถึงจะทำ quest ได้ถ้าทำ quest ได้ก็จะได้ตัว ticket นะครับมานะครับ ตัว ticket ก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับอันนี้ต้องขอโทษผมยังไม่ได้ทำการบ้านว่ามาว่าตัว ticket เนี่ยไปจะทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยนะครับตัว K ทองนะครับ แล้วก็ตัว D นะครับ ตัว D เมื่อกี้ตัวที่เอาไว้ซื้อเนาะ275 โทเค็นนะฮะก็ซื้อตัวกาชาปองได้นะครับ ส่วนตัว S ตัวเนี้ยเหรียญ S ตัวเนี้ยที่เอาไว้ combo ที่ผมบอกเนาะครับ เอาไว้ทำ combo ได้ เอาแบบตัว Dicer มารวมร่างกัน แล้วก็กลายเป็นตัว Dicer ที่ดียิ่งขึ้นนะฮะครับ อันนี้คืออ่านมานะเพื่อนยังไม่ได้ลองทำนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น shop กาชาปองนั่นแหละนะฮะ มีแบบ special แบบธรรมดานะครับ ของเราก็ยังเป็นพวกหัวกลมอยู่เนาะ ยังไม่มีแบบลูกเล่นกับเขายังไม่มีความสวยงามนะครับหัวกลม นะครับ โอเค เราก็จะมีสถิติแหละเพื่อนๆนะฮะแพ้ชนะโอเคก็ เดี๋ยวผมจะ ลองเล่นให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็ความจริงเราสามารถสร้างห้องเองก็ได้แล้วให้เพื่อนๆมาจอยนะครับแบบว่านัดเพื่อนๆอะไรเงี้ยหรือว่า เป็น private room ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับมาเล่นแข่งกันเองอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าเราจะแบบเข้าโหมดปกติก็คือเดี๋ยวเขาก็จะสุ่มคู่ต่อสู้มาให้เรานะครับ เนี่ย ticket เพื่อนๆเนี่ยคูณ10นะ ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ทำอะไรนะโอเค เวลาจะเริ่มเล่นก็กดเลือกเนาะเพื่อนๆแล้วทีนี้ก็ทางขวาเนี่ยมันจะติ๊กได้นะครับก็คือว่าอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยมันเพิ่ม salary ถ้าเราตกเดินช่อง salary เนี่ยมันจะบวกเงินให้เราอีก 50% นะครับหรือถ้าเราตกช่อง gift เนี่ยมันก็จะบวกเงินให้เราอีก 25% ส่วน control เนี่ยบวก 25% เนี่ยผมเข้าใจว่า โอกาสในการที่จะได้เป็นคนที่ทอยก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับโอเคนี้พอกด matchmaking มันก็จะเริ่มหาสุ่มคนละมาให้เรานะครับ ได้คุณแจ็คกับคุณเล็บนะฮะครับ คุณเล็บซี่ครับ โอเคนะครับ มุมขวาล่างนะครับ MS ที่บอกเป็น 75 76 ตรงนี้นะเพื่อนๆมันก็จะเป็นความเร็วในอินเทอร์เน็ตเนาะว่าสภาพอินเทอร์เน็ตเราดีน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยถ้าเป็นสีเขียวก็โล่งใจไปนะครับว่า มั่นใจได้ว่าเกมเราจะไม่หลุดเพราะถ้าหลุดเนี่ยเพื่อนๆเสียตัวเหรียญเคดำเลยนะครับผมเคยหลุดมาแล้วนะครับ โอเคนะครับอันนี้ผมก็ทอยก่อนนะครับ เราสามารถกดที่ตัวช่องได้เลยนะเพื่อนๆถ้าเราอยากรู้ว่าแต่ละช่องเนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรเนี่ยอย่างนี้ผมกดตกที่ gift นะฮะ แล้วก็ที่ gift แล้วก็เพื่อนเขาจะต้องเสียเงินให้กับผมนะครับ ช่อง gift นะ โดยที่เมื่อกี้ผมติ๊ก gift ไว้ว่า25เขาจะต้องเสียแบบ บวก 25% ให้ผมด้วยนี่เขาเสียตังค์นะครับ100,000ก็ ต้อง pay ไปนะครับ pay money to the bank นะครับ แต่พอดีมันเป็นช่องคูณ2ด้วยไงเพื่อนๆความจริงเสีย 50K อ่ะแต่คูณ2ก็100,000นะครับก็เลยต้องเสีย100,000แต่ละช่องมันจะมีตัวคูณนะเพื่อนๆสังเกตเห็นเนาะยิ่งทีเนี้ยยิ่งตาใกล้ๆจะจบอ่ะ ประมาณตาที่5นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเนาะจะมีเครื่องหมายคำถามอยู่แถบบาร์ตรงเนี้ยก่อนที่ถึงเส้นชัยเนี่ยเห็นไหมที่ตัวสีชมพูด้านบนมันเดินนะครับ มันจะเริ่มเปลี่ยนตัวคูณแล้วแปลว่าเกมยิ่งใกล้จบยิ่งตัวคูณยิ่งเยอะนะครับแล้วเกมมันมีโอกาสพลิกมากขึ้นโอเคนะครับอันนี้ได้ บวก 7,000 นะครับผมก็ใช้การ์ดบวกเพิ่ม 50% ไปเลยนะฮะก็เป็นบวก 100,000 มีคนมาขอแบ่งนะครับ คุณแจ็คขอแบ่งไป 50,000 นะครับโอเคแบ่งก็แบ่งฮะครับ ก็ได้ไปคนละ 50,000 นะครับ โอเคตาใครทอยครับเนี่ยตาคุณแจ็ค คุณแจ็คตกช่องสต็อกนะครับสต็อกก็จะเป็นให้บักทายนะฮะว่าจะเป็นออกเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ ได้คูณ2 140,000ผมมีตัวแชร์ benefit การ์ดตัวนี้สามารถที่จะไปแชร์ กับเขาได้แต่ผมยังไม่ใช้นะผมเก็บไว้ก่อนนะเอาไปใช้แบบเขาได้เยอะจริงๆอ่ะไปแชร์เขานะฮะเพราะมันยัง เหลือนะตรงที่ผมชี้นะครับ ว่าตาที่5นะครับ ประมาณตาที่5ตัวคูณมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ เราควรจะมีไพ่ทีเด็ดเก็บไว้ใช้นะครับ ตัวแชร์นี่ก็ถือเป็นตัวทีเด็ดที่ตัวหนึ่งนะเหมือนกับแบบเขาได้เยอะๆเนี่ยเราไปขอหารเข้ามานะครับเพื่อนๆ ได้แชร์มา2อันโอ้เยี่ยมเลยนะครับตาผม ทอยนะครับ โอเคตกที่ตัวรูเล็ตนะครับอันนี้ก็จะมีสามารถได้การ์ดเพิ่มนะครับแล้วก็สีเขียวเนี่ยจะเป็นการได้เงินแล้วก็สีแดงก็จะเป็นการเสียเงินนะฮะแล้วก็ตัวข้างบนจะบอกคูณ2เนี่ยอย่างนี้ผมต้องเสียคูณ2คูณ 40,000 ก็คือผมต้องเสีย 8,000 นะฮะเอ้ย 80,000 ทีนี้ผมไปโดนการ์ดเข้าไปอีกนะฮะ เมื่อกี้ใครใส่การ์ดผมดูไม่ทัน กลายเป็นเสีย 120,000 นะครับ โอเค ผมอยู่อันดับ3นะตอนนี้นะ คุณแจ็คเสียเงินละ 50,000 นะ เชิญเสียตามสบายเลยนะคุณแจ็คนะ จากคุณเล็บนะคุณเล็บซี่นะครับ ตกช่อง income นะก็ได้รายได้ครับ ก็ปล่อยเขาได้ไปนะครับ 50,000 จากที่3ผมจะพลิกมาได้ไหมเพื่อนๆมาดูกันนะ ได้ salary ทีเนี้ยผม salary ผมจะคูณบวกอีก 50% นะเนี่ยกลายเป็นแซงเลยเพื่อนดูสิ จาก 300,000 กลายเป็นได้ 200,000 กว่าแซงเลยกลายเป็นที่1เลยนะครับ โดยที่เราเสียค่า bet ไปแค่ 1K ดำเองอ่ะเพื่อนๆคุ้มนะผมว่าครับ ได้ get card นะคุณแจ็ค โอเค ครับ ตอนนี้ได้ไพ่เกินนะครับผมต้องเลือกทิ้งนะฮะผมก็จะทิ้งตัวนี้ไปนะครับเพราะว่าคนหนึ่งถือได้แค่3ใบนะเพื่อนๆพอได้ไพ่ใบที่4เขาจะให้เลือกว่าเราจะเอาไพ่ใบไหนทิ้งนะครับโอเค ผมตกที่สต็อกนะครับผมก็ทายคู่หรือคี่นะครับโอ้ ได้ คูณ4เพื่อนๆโอ้เยี่ยมเลยอ่ะ ว่าแล้วต้องมีคนมาขอแบ่งนะฮะ ก็แบ่งกันไปฮะผมนำอยู่ที่1ไม่เป็นไรนะ แจ็คตกช่องไหนอ่ะ ช่องอะไรฮะเนี่ย ดูไม่ทัน อ๋อกิฟต์ผมต้องจ่ายคุณแจ็คอ่ะ เราก็คือผมกับคุณเลฟซี่อ่ะต้องจ่ายคุณแจ็คนะฮะครับ จะจบต้องตกช่องกิฟต์นะครับ ช่อง income นะ ก็คุณเลฟซี่ก็จะได้ไปแค่ 59,000 เอาไปเถอะนะฮะ ผมไม่ขอแบ่งหรอกนะฮะ เอาเก็บไว้ใช้ทีเด็ดหน้าตอนนี้นี่ตอนนี้เริ่ม เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนละเพื่อนๆเนี่ยกลายเป็นคูณ4คูณ3แล้วเพื่อนๆเห็นไหมนะครับ ที่5นะครับ เนี่ยคูณ3ผมได้ 180,000 เพื่อนๆไม่มีใครมาขอแบ่งด้วยเพียวๆแหมถึงล้านละ ร้อยลำนะฮะ แล้วไพ่เต็มมือเลยผมสบายนะ ถือว่า มีทั้งตัวมีคนช่วยจ่ายนะครับตัว funding นี่คือมาช่วยจ่ายสมมติว่าผมต้องเสียตังค์เนี่ยจะมีคนมาช่วยผมจ่ายนะ ส่วน share benefit ก็คือผมไปขอส่วนแบ่งเขานะคุณแจ็คใช่ไหมอันนี้เสียไปเลยคุณแจ็ค 70,000 คูณ 140,000 นะไปจัดไปนะครับ ผมยิ่งนำโด่งเลยไป อ๋อครับ 40,000 นะฮะ 40,000 คูณ 2นะฮะโอเคผมขอแบ่งมานะครับเกมใกล้จบแล้วต้องใช้ไพ่หน่อยนะขอแบ่งมานะ เอาชัวร์เอาชัวร์อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ โอเคตามผม โอเคตกช่องไหนตกสต็อกอีกแล้วนะฮะ เสียหรือได้มาดูสิโอ้เสียคูณ3เพื่อนๆ 180,000เจ็บหาคนมาช่วยจ่ายเลยด่วน2ใบนะครับ <laughs> ให้คุณแจ็คช่วยจ่ายนะฮะ 130,000คุณแจ็คช่วยหน่อย ช่วยกัน คุณแจ็คแบบคงโกรธน่าดูอ่ะ <laughs> อยู่ๆต้องมาจ่าย130,000แทนผมอ่ะ อ้าวคุณแจ็คอยู่ๆก็ได้ ไปผมไปขอเขาแบ่งเขาอีกโอ้โหคุณแจ็คบอกจะเอาอะไรมากมายเนี่ย มีส่งอีโมแบบ เยาะเย้ยกันส่งอีโมเยาะเย้ยกัน แบลนะ <laughs> โอเค ก็น่าจะชนะลอยลำแหละเพื่อนๆนะฮะ End turn นะครับ ก็แย่ๆกันเล่นๆขำๆนะสนุกๆนะครับ เล่นเกมนะครับ ก็มีเจ็บๆกันบ้างนะครับ โอเค จบแล้วก็ calculate ranking นะครับผมก็ได้ที่1นะครับได้ 1,200,000 นะครับ โอเค ครับ ก็จะได้มาทั้งหมด 30K ดำนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็คะแนนก็เพิ่มด้วยนะครับจากที่เป็นตัว slave อยู่นะ หมวกฟางอยู่นะ ก็จะไต่อันดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็มาดูคะแนนนะฮะ ranking ก็ดีขึ้นมาอีกนิดนึงเมื่อกี้ 2,800 ใช่ไหมก็เป็น 2,400 นะครับ อันดับ แล้วก็เหรียญได้เพิ่มอีก30เหรียญ นะครับ เอ๊ะอันนี้เพิ่มมายังอ่ะ อ๋อโอเค เหมือนผมหลุดไปทีหนึ่งแล้วผมตัดส่วนนั้นออกไปนะครับในคลิปนะหมายถึงในคลิปนะเพื่อนๆพอดีผมตัดคลิปให้มันสั้นลงนะครับ แล้วก็เสียงพูดผมมันไม่ชัดอันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วก็ เมื่อกี้ตอนแรกที่ผมโชว์ที่เห็นว่าผม125ตอนนี้มันเลยเหลือ122นะครับผมเน็ตมันหลุดไปทีหนึ่งนะครับโอเค ครับ อันนี้ผมก็อธิบายเรื่องของ การซื้อเนาะตัวไดเซอร์ผ่านกาชาปองนะครับ ก็คือความจริงอันนี้เอาตรงๆคือผมมาพากเสียงตามอ่ะเพื่อนๆพากเสียงตามไอ้เนี่ยเพราะว่าเสียงมันเบามากนะครับผมก็เลยมาพากเสียงตามตัววิดีโอที่ผมเล่นเนาะเพื่อนๆนะครับ โอเค ก็น่าจะจบที่เท่านี้ครับเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวติดตามคลิปถัดไปนะเพื่อนๆก็เป็นคลิปสายฟรีนะอันนี้ก็ สามารถหาเงินได้นะครับยังเป็นต้นสายอยู่เพื่อนๆที่สนใจก็ลองมาเล่นดูนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ